ท่านผู้ชมครับ ยุคนี้ยุค ห้าจี เราปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าทุกคนนั้นขาดมือถือไม่ได้ <laughs> จริงไหมล่ะครับ หลายคนนะฮะที่เข้ามาเจออาจารย์นะครับ ผมก็จะบอกว่าบางคนเนี่ยนะฮะมีโทรศัพท์เกินหนึ่งเครื่อง บางคนมีเบอร์โทรเกินหนึ่งเบอร์ จริงไหมล่ะครับ บางครั้งบางคนมีตั้งห้าหกเบอร์ก็มี นี่เรื่องจริงนะฮะท่านผู้ชมครับ เห็นไหมล่ะครับจำเป็นนะฮะท่านผู้ชมเนี่ยยุคนี้จำเป็นต้องใช้ตัวเลขหรือโทรศัพท์นั้นในการสื่อสาร โดยเฉพาะตอนนี้ผมกำลังมาพูดถึงเรื่องอะไร แม่ทีมขายของออนไลน์ก็ดีขายของหรืออสังหาริมทรัพย์จะทำกิจการใหญ่โตเจ้าของบริษัทนู้นบริษัทนี้นะเออต่างๆนานาแต่เห็นเบอร์โทรศัพท์แล้วบางทีใช้ไม่ได้เสียฮะเพราะเขาใช้เลขอะไรนะครับท่านผู้ชมเขาใช้เลขแค่เจ็ดตัวไอ้สามตัวแรกมันเสียโจหัวมามันเสียแล้วจะเหลืออะไรจริงไหมล่ะครับท่านผู้ชมฉะนั้นท่านผู้ชมครับตัวเลขต้องดีตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายโดยตัดศูนย์ทิ้งเท่านั้นเองและอีกที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรครับเลขนั้นต้องให้ตรงกับโฉลกหรือเป็นเลขเฉพาะตัวคุณ คือหมายความว่าอะไรก็หมายความว่าคุณต้องนะครับเอาวันเดือนปีเกิดมาแล้วก็อาชีพมาใช้ แล้วก็ดึงเลขที่ต้องการใช้ในอาชีพนั้นมาใช้จริงไหมล่ะครับจึงจะสำเร็จฉะนั้นถ้าเราคุณอยู่บ้านธรรมดาก็ไม่จำเป็นต้องเลขอะไรก็ได้แต่ถ้าคุณทำธุรกิจผมขอเตือนด้วยความหวังดีผมเตือนคุณแล้วนะครับด้วยความหวังดีว่าตัวเลขมีค่ามีความสำคัญเอ้ยแล้วบอกว่าอาจารย์แล้วตัวเลขมันมีพลังงานจริงเหรอผมเคยถามหลายครั้งแล้วครับว่าลมคุณเคยเห็นไหมไม่เคยเห็นแต่รู้ไหมว่ามันเย็นรู้ ตัวเลขก็เช่นเดียวกันในเบอร์โทรศัพท์ก็เช่นเดียวกันครับเรารู้ว่ามันมีพลังงานแต่เราไม่เคยเห็นมันหรอกแต่เรารู้ว่ามีพลังงานบางครั้งเราดูจากเราใช้เน็ตเห็นไหมฮะแรงมากแรงน้อยเห็นไหมทำไมมันมีพลังงานแรงบางอันก็อืดเลยนั่นก็เหมือนกันตัวเลขก็เช่นเดียวกันครับฉะนั้นถ้าเราจะทำธุรกิจใหญ่โตมโหฬารอย่าลืมเรื่องตัวเลข ต้องเป็นตัวเลขที่ดีถ้าเลขเด็กๆเด็กสร้างบ้านก็เลขสองเลขสี่เลขหกอย่างนี้ก็เรียกเด็กครบเด็กสร้างบ้านแต่ถ้าครบผู้ใหญ่สร้างบ้านแปลงเมืองนะครับนี่ต้องใช้เลขกลุ่มมีเลขหนึ่งเลขห้าเลขแปดในเบอร์โทรศัพท์เลขกลุ่มนี้นะฮะจะทำให้ธุรกิจของท่านนั้นก้าวกระโดดและยั่งยืนนะครับนะฮะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับการจัดตัวเลขต้องเป็นกูรูผู้รู้และจัดจริงๆและผมเองเนี่ยเรียนตำราศาสตร์สายจีนมานะครับในเรื่องของศาสตร์สายจีนทางฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ย เรียนมาสี่สิบกว่าปีตั้งแต่อายุยี่สิบกว่าจนปัจจุบันผมหกสิบหกปีผมเรียนแล้วเขียนหนังสือหลายเล่มนะฮะท่านผู้ชมครับหนังสือผมเขียนเยอะนะเขียนหลายเล่มเลยทีเดียวนะครับเขียนหลายเล่มนะฮะแล้วก็เป็นตำรานะครับบ้างนะครับตำราเรื่องตัวเลขบ้างฉะนั้นจึงจัดและออกแบบให้นักบริหารเจ้าของกิจการเยอะมากมายทีเดียวครับผมขอเตือนนะครับพ่อค้าออนไลน์อสังหาริมทรัพย์ก็ดีหรือคุณจะทำอะไรแม่ทีมใหญ่โตมโหฬารระวังเรื่องตัวเลขเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับอย่ามองข้ามนะครับถ้ามาร้องไห้ตอนหลังอันนี้แก้ไขไม่ทันแล้วท่านผู้ชมครับกระผมชื่ออาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญวันนี้สวัสดีครับ